ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม โอ้วันนี้โดนหลอกครับว่ามา ฝนตกแรงครับ มาหนองมูนาครับผม จะมาดูกบว่ะไปส่องกบว่ะ ไม่มีครับก็เลยลองดูเพราะว่าเห็ดงอกเลยลองมาดูครับผม ดูว่ามันจะได้ไหม ที่แห้วทุกอย่างเลยนี่ <laughs> เอา เจอครับ ก็มามาเจอครับผม นี่ นี่ครับเห็ดครับผม อืมเห็ดแป้งครับนี่หนึ่งดอกครับนี่ครับอีกสองดอกครับผม อะไรก็ไม่ได้เอามาครับ มีถุง ใต้รถอยู่ลูกครึ่งกันเลยเอาเข้ามาครับผม นี่ ให้ดูจะได้พอแกงไหมวันนี้ ครับ สวยๆครับผม โอเคเก็บครับนี่ใส่ถุงครับ โอเค ไปดูต่อครับถ้าเห็นเราจะถ่ายดูครับ ครับเจออีกดอกนึงครับผม นี่ครับ แป้งครับ ใส่ถุงครับผม โอ้ อันนี้เป็นยังไงเนี่ย <laughs> ต้อง รอบๆครับเพราะว่าส่วนมากเห็ดพวกนี้มันจะออกเป็นหมู่เนาะ หรือว่าตรงนี้มีดอกเดียวครับ ไม่มีครับผม ไป หากันต่อครับเจอดอกหนึ่งครับแต่ว่าโรยครับ โรยเป็นเห็ดอะไรก็เรียกเห็ดน้ำออมครับผมมันโรยครับผม ทิ้งไว้บนเก่าครับเดี๋ยวมันก็ เด้งออกอีกครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม เออ บังครับผมนี่ครับ นี่ ดอกกำลังตูมเลยครับ สวยงามครับสองดอกครับนี่อีกดอกนึงครับ นี่ หมดยัง หมดแล้วครับ ทุกคน ฟุกครับผม นี่ครับ ตะไคร้ครับผม ตะไคร้ ตะไคร้ดอกหนึ่งครับผม นี่ เออ ครับ สวยครับผม สุดยอดครับ มีหมูไหม เดี๋ยวผมหาหมูก่อนครับผม เผื่อมีหมูครับใส่ถุงครับ เดี๋ยวหาหมูก่อนเด้อ เจอเห็ดโรยครับผม โรยแล้ว ใส่ถุงไปก็เรียบร้อยครับ ขามัน ถุงไง ไปที่เดิมครับผม โอ้ เห็ดโรยเอาไปก็ใส่ถุงเนาะ <laughs> ทำไมไม่ได้ครับ ดูดีๆก็ สักครู่ครับ ครับเจออีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดแป้งครับผม ดอกใหญ่แล้วครับ แต่ก็พอได้ครับผม มาเก็บครับ ครับมาเจอเห็ดแป้งอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ แกงกีงอกนี่นี่นกไอ้ เอาดอกนี้ครับ โอ้ เดินยิงขาลากครับกว่าจะได้ตัวละดอก <laughs> โอเค ต่อครับ ครับมาเจออีกดอกหนึ่งครับเห็ดตะไคร้ครับผม จะเหลือตาเขาได้ไงครับนี่รอยเขา เอา รอยมันโรยครับผมขา โอเค พอได้อะ ที่ได้พอป่นไหมวันนี้ เขามาเก็บไปก่อนหมดเลย ผมเข้ามาดึกครับ เขาเข้ามาก่อนผมเลยเขาเขี่ยหาให้ หมดแล้วครับ ดูเมื่อกี้อ่ะโอ้ เด็ก ยังเยอะครับ ไป ไปต่อครับ ครับมาเจอเห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับผมนี่ ดอกไม่ค่อยใหญ่แล้วครับแต่ว่า สวยครับ โอเค หมูอยู่ไหน <laughs> หมูไม่มีครับ เห็ดไม่มีใครครบ อ่ะโอเคเก็บครับ โอ้นี่อะไรแล้วเนี่ย โอ้ หมูเป็นเห็ดเตแป้งนี่ เห็ดแป้ง อ่ะเก็บ ครับเห็นตะขาครับเห็ดตะไคร้หน่อยครับผม ทำนี่ก็เอาครับ กำลังดีครับทำนี่ โอเคเก็บครับ กลับมามาเจอเห็ดนาม่อมเห็ดนาแดนาม่อมครับนี่ มีไหมตรงนี้ นี่ครับบู ดอกสวยอยู่ครับแต่ว่า โดนนั่นให้กินครับผม โอ้โรยเป็นจะโรยหมดเลยเว้ยเนี่ย ดูดูอันไหนได้ไหม <coughs> นี่ก็โรยครับผม นี่ล่ะ โรยหมดครับ นี่ก็โรยครับดอกนี้ดอกนี้พอได้ครับนี่ ครับ ดูโอ้ โรยหมดครับเสียดายเลยครับนี่ ใช่หมดเลยครับโรยหมดเลย นะครับเดี๋ยวสองดอกโอเค เอาไปเก็บครับเจอเห็ดไข่ครับผมนี่อยู่กลางทางเลยครับ <laughs> นี่ อยู่กลางทางเลย แล้วเขาเขี่ยหาอยู่ครับ สงสัยมันเพิ่งเกิดตามหลังครับเนี่ย สวยงามอ่ะ เก็บครับผมหาอีกสักครู่เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ กลับมาเจอเห็ดน้ำแป้งครับผม ได้เลือกเห็ดแป้งครับนี่ กำลังตูมกำลังสวยเลยครับ กำลังสวยเลย นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง สวยงามครับ มีอีกไหม ไม่มีแล้วครับผมอ่ะ สองดอกนี่แหละเก็บครับ ครับเดินมาก็เดินมาก็จะสุดป่าแล้วครับผม เจอเห็ด เห็ดน้ำหมากนี่ ครับ เห็ดน้ำหมากหรือเปล่านี่ครับผม ดอกสวยครับ มีหมูไหม ดูดีๆครับผม นี่ครับ นี่หมูครับ ดูอันนี้โดน <laughs> กือกิน ตีนเลยครับ มีอีกไหมครับ จะสุดป่าแล้ว สงสัยจะได้แค่นี้แหละครับเพราะว่า มาไม่ทันเขาเนาะ มาไม่ทันเขา เขามาแต่ทุ่มหนึ่งผมเข้ามาก็นู่นนะครับ สี่ทุ่มแล้วครับผม มัวแต่ไปหากบอยู่ครับ นี่โรยครับดอกนี่ มัวแต่ไปหากบอยู่ ฝนก็ไม่แรง ตามมาครับผม บ่ได้ครับ กบก็บ่ได้ นี่ให้ทำไงครับมันบ่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับ สะสมครับ น่าจะหมดแล้วครับได้แค่นี้แล้วครับผม เดี๋ยวหาออกไปหารถครับ อืมมาเจออีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่ นี่ครับ สวยอยู่ครับดอกนี้ เอ้ย เนาะ โอ้ หมู่พวกก็ไม่มีเลยนี่ ครับก็มาถึงรถแล้วครับ ก็ได้ พอได้ป่นอยู่ครับผม ย่างตำน้ำพริกครับ <laughs> มาดึกพดครับเขาเอาไปก่อนมุดแม่เขาได้กันอย่างไรครับผมได้ดู โอเคถ้าวันหลังผมมานะเดี๋ยวผมจะ มาแต่หัววันครับผม อันนี้ข้าไปหากบครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ